สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการใช้ชีวิตแบบบ้านนอกนะครับ แล้วก็คือเป็นการขาย อ่า ผลไม้นะฮะใน ผลผลิตนะครับที่โคกหนองนานะฮะวันนี้ก็
สุกแล้วก็หวาน
มีผลไม้อันนี้มะม่วงพันธุ์อะไรเอ่ย
พันน้ำดอกไม้สีทองค่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะขายนะครับ โลละสามสิบห้าบาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็สามโลร้อยนะครับเดี๋ยวไปกันเลยนะครับ นะฮะสำหรับอ่า คลิปนี้นะครับเราก็จะมาดูในเรื่องของการจำหน่ายผลิตภัณฑ์นะครับที่ไปดำเนินการที่โคกหนองนานะครับก็ หลังจากที่เก็บเกี่ยวผลผลิตมาแล้วนะครับก็เอามาขาย แบบนี้นะครับ ไป นี่ระวังระวังระวัง กลัวมันจะร่วงอะดิ อันนี้ก็คือการบ่มเอาไว้นะครับ อ๋อเลือกเลือกที่มัน คือคือถ้าถ้ายังไม่สุกก็เอาไปเผื่อ อันนี้ พันน้ำดอกไม้ใช่ไหม น้ำดอกไม้สีทองนี่เหมาะที่จะทำ พวกข้าวเหนียวนะฮะ ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับก็ตอนนี้ กิโลละ บาทนะครับนี่นะครับหลังจากที่ ไปเก็บมาจากสวนนะครับใน ผลผลิตนะครับ อันนี้ไม่ได้หั่น อันนี้ก็ อันนี้ยังไม่สุก อ่าลูกนี้ในประเทศไทยนะครับก็ถือว่าเป็นลูกที่ สำหรับ คน คนในประเทศไทยรับประทานนะครับแล้วก็แต่ถ้าในส่วนที่ลูกใหญ่กว่านี้นะครับแล้วก็สวยกว่านี้นะครับก็จะเป็นการส่งออกเท่านั้นนะครับ อ่านี้ เราไปดูกิจกรรมที่เราจะไป ทำคอนเทนต์นี้ไปเลยนะครับ
บอกว่าไง น้ำดอกไม้สีทอง หวานในพื้นแต่ว่าอันนี้ต้อง สักสองสามมื้อค่อยกิน
ก็จะขายประมาณนี้ครับก็ อ่าโลสามโลร้อยใช่ไหม ครับอันนี้ก็จะเป็นลูกค้าประจำนะครับมาส่งถึงหน้าบ้าน
อ๋อ ไปกินกับข้าวสามโลร้อยโอ้ยสามโลร้อยนะคุณอะบอส
เอาไหมครับ
โลละสามสิบห้า
สามสิบห้าบาทครับ
สามโลร้อย คุณหมาอยู่เตี๋ย ฮะ
น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้สิบสองจ้ะ
อ๋อ
กล่องหาจ้ะ
มีบริการถึงหน้าบ้าน
น้ำไหล
เอาจักโลจักโลก่อน
สามโลร้อยโลละสามสิบห้าบาท
เอาใส่
หวานหอม
เอามันบอกใส่ละเอาใส่ถุงเสีย
เอา ใส่ถุงไปบนลงเลย
เหลือถึงบ่ตายลูก
ก็ทำคอนเทนต์
โอ๊ย เนี่ยแบบเป็นไม่แย่ละ สามโลร้อยเอาเก็บใส่ บาท
กินก็อร่อยนะครับ หวานมากเลยอ่ะ
หวานเนาะ
ใช่ใช่ ที่ไหนวัดวัดนี้เหรอครับ วัดด้านหลังเหรอ หลังจากที่มาหยุดขายมาแล้วนะครับ ก็จะปิดการขายอยู่ที่ประมาณ สิบหรือประมาณยี่สิบโลประมาณนี้นะฮะก็ก็พอพอได้อยู่นะครับ พอพอได้อยู่แล้วก็ พอที่จะ วันหนึ่งอาจจะมีนะฮะรายได้เข้ามานะครับ เพื่อที่จะ ทำการค้าขายของ มะม่วงนะครับ พันน้ำดอกไม้นะครับ จะปิดการขายที่เวลา ห้าโมงหกนาทีนะครับ ถึงบ้านแล้ว โอเค ครับ บ๊ายบายนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ